13 ตุลาคม น้อมรำลึกวันครบรอบสู่สวรรคาลัย ในพระมหากรุณาธิคุณ รัชกาลที่ 9
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ คณะกรรมการหอศิลป์เมืองกาฬสินธุ์ ร่วมกับกลุ่มศิลปินร่วมสมัยในอีสาน ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่าน ร่วมชมนิทรรศการ ภาพเขียนจิตรกรรม เทิดพระเกียรติ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระผู้มีคุณูปการและพระมหากรุณาธิคุณ แก่ปวงประชาและชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ พระทรงเป็นอัครศิลปิน ผู้มีศิลปะอันเลอเลิศ โดยจะเป็นการจัดนิทรรศการกลางแจ้ง บริเวณถนนกาฬสินธุ์ วงเวียนโปงลาง ในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ระหว่างวันที่ 13 ถึง 31 ตุลาคมนี้ ท่านจะได้พบภาพเขียนจิตรกรรมร่วมสมัย ที่สะท้อนถึงพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ 9 ของศิลปินอีสานกว่า 10 ท่าน มาร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ถึงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยกันนะคะ
จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง